Miss Apple UK เอง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเดี๋ยวจะพาไปช้อปปิ้งที่ Waitrose กัน เนื่องจากว่าช่วงล็อกดาวน์ที่ผ่านมาเนี่ย ก็จะทำให้การช้อปปิ้งเป็นเรื่องยากขึ้นมาหน่อยสำหรับคนแก่ๆนะคะ เพราะว่าก็จะเดินทางก็ลำบากจะขึ้นรถเมล์รถบัสก็อันตราย เพราะว่าถ้าเกิดเขาติดมามันก็ค่อนข้างอันตรายสำหรับคนแก่เนาะก็เลย ทำให้คุณยายที่อยู่ข้างๆบ้านของน้องคนไทยที่เนี่ยได้มีการฝากน้องคนไทยไปซื้อของ แต่น้องเขาก็เดินไป บางทีของอะไรที่หนักๆก็อาจจะลำบากนิดนึง เรามีรถแล้วก็ ไปช้อปปิ้งที่ Waitrose เป็นประจำอยู่แล้ว อาสาไปซื้อของให้คุณยาย และโดยเฉพาะ Waitrose เนี่ย เป็น supermarket ที่คุณยายชอบอาหารจากที่นี่มากที่สุดนะคะ ที่อังกฤษเนี่ยก็จะมีทั้ง Tesco Asda Sainsbury Morrisons Mark and Spencer แล้วก็ Waitrose ก็ ปกติเรามาที่นี่เป็นประจำอยู่แล้ว เราเคยถามน้องว่าคุณยายอายุเท่าไหร่ น้องบอกว่าคุณยายอายุ 70 แล้ว แล้วก็เลยถามว่าอ้าวคุณยายไม่มีใครดูแลหรอ มีลูกมีหลานไหม มีใครมา ช่วยซื้อของไม่มีเลยหรอ น้องก็เลยบอกว่าคุณยายไม่มีใครเลย คุณยายอยู่กัน2คน เราก็ถามอ้าวแล้วอยู่กับใครอ่ะ น้องบอกว่า คุณยายอยู่กับแม่ ฟังไม่ผิดค่ะ คุณยายอยู่กับแม่ คุณยายอายุ70กว่าๆแล้วคุณแม่ของคุณยายจะอายุเท่าไหร่ น้องบอกว่าเกือบ100แล้วค่ะพี่ ก็เลยเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ คุณยายไม่สามารถออกมาแล้วทิ้งให้แม่ของคุณยายอยู่บ้านคนเดียวได้นะคะ เราก็เลย ไปช้อปปิ้งให้คุณยายกัน อาทิตย์เว้นอาทิตย์หรือก็แล้วแต่ทุกครั้งที่จะไปก็จะ มีการเท็กซ์ไปบอกคุณยายว่าเนี่ยฉันจะไปแล้วนะ you อยากได้อะไรบ้างให้ you text list ของที่อยากได้มาเลยแล้วเดี๋ยวเราจะ ไปช้อปปิ้งพรุ่งนี้แล้วก็เดี๋ยวจะเอาของไปส่ง แล้ววันนี้ก็ถึงวันช้อปปิ้ง เดี๋ยวเรา จะเข้าไปใน Waitrose กันนะคะแต่ สิ่งที่ต้องทำที่นี่ตอนนี้ก็คือ ลืมไม่ได้เลยหน้ากากไม่งั้นเราจะเข้าไปใน supermarket ไม่ได้เลยในสถานที่กับทุกอย่างด้วยต้องใส่หน้ากากก่อน โอเคค่ะไปกันเลยดีกว่า ก่อนจะเข้าไปเรา เราก็จะต้องใช้เจลล้างมือก่อน อันนี้ก็จะเป็นพวกผักใบเขียวนี่ก็จะเป็น ราคาเหมือนพวก คะน้า เหลือ 99 พี เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะ นี่ต้นอะไรเอ่ย Greek basil เป็นต้นเลย Thai chili นะคะ ในราคา 1 ปอนด์ แล้วก็มีผักชีเป็นต้นเลย เวลามาซื้อของแล้วเจอป้ายเหลืองๆแบบนี้ ควรจะดีใจมากแล้วก็รีบหยิบเลยนะคะ รีบใช้รีบกินให้หมด หมดวันที่31 มาร์ค หน่อไม้ฝรั่งของเราเอง อันนี้ด้วย โซนผลไม้นะคะ องุ่นลดราคา ปอนด์69น้ำหนัก 400 กรัม ช่วงนี้ลดความอ้วนเราไม่กินผลไม้หวานๆนะคะ ดูกัน Fresh pear อะโวคาโด เราควร ส้มช่วงนี้หน้าส้มอร่อยนะคะ มาดูกันนี้กันดีกว่า สตรอเบอรี่ ลดราคาเหลือ2ปอนด์55จาก3ปอนด์ แดงสดน่ากินมาก ส่วนเชอร์รี่เหลือ 2ปอนด์55อย่างตรงนี้ก็จะเป็นโซนเนื้อสัตว์นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูกัน อันแรกเลยจำได้ว่าคุณยายอยากได้ซุปเห็ดมัชรูมอันนี้ของคุณยาย 6 เดือน 4ไปหนึ่งอย่าง แล้วก็ ตรงนี้เป็นโซนอาหารคุณยายนะคะ Steak and Alley Pie วันที่ ของวันที่ คนที่นี่เขาก็จะกิน อะไรเหมือนเดิมตลอด คุณยายนี่สั่งเหมือนเดิมทุกรอบ แต่วันนี้ยังหาไม่เจอ มีไทย specially chicken ด้วย นี่อันนี้คือของคุณยายที่คุณยายสั่ง Chicken Little Different Spice มาดูราคาเนื้อกันบ้างนะคะ Aberdeen Angus beef sirloin ราคา 3 พอ 10 ปอนด์น้ำหนักอยู่ที่ เท่าไหร่เอ่ย150 กรัม มีอะไรอีก อันนี้เป็นออร์แกนิก ก็จะแพงขึ้นมาหน่อย 9 ปอนด์ 54 นะคะ กิโลละ 30 ใช้ได้ ควรลองไหม Hereford beef รู้ว่าหลายๆคนเป็นสายเนื้อ อันนี้โอ้โหกิโลละ 33 ปอนด์ ชิ้นนี้ 7 ปอนด์ก็ได้อยู่นะ เดี๋ยวเราไปดูโซนแซลมอนกันต่อนะคะ นี่ก็จะเป็นปลาแซลมอนของที่นี่ สเต็กแซลมอน นี่คุณยายก็สั่งมาเหมือนกันนะคะ ต้องเลือกก่อน นี่น่าจะดีกว่า อันนี้ ไป ต่อไปนี้ก็จะเป็นโซนพวก chorizo แฮมชีส แล้วก็ยังมีพวก smoked salmon หลายๆอย่างนะคะ อันนี้เป็นโซนที่เราชอบกิน พวก chorizo ซาลามี่ต่างๆ เดี๋ยวของคุณยายก็จะเหลือน้ำผลไม้นะคะ ก็จะอยู่ช่องนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันน้ำพวกโยเกิร์ตต่างๆ ตอนนี้ของคุณยายก็ได้ครบหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู โซนอื่นๆต่อ หลายๆคนคงจะสนใจ โซนเอเชียเนาะไปดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ใน supermarket ที่นี่ มีเกือบทุกอย่างนะคะ spicy ศรีราชา mayo ราคา1ปอนด์71อันนี้มาอันนี้ดีกว่า Thai sticky rice 2ปอนด์50เสิร์ฟ4ที่ ตอนนี้ก็ประมาณ ข้าวสวย4คน100บาท Green curry paste มีผัดไทย kit ด้วยนะคะ เสิร์ฟ2ที่ราคา2ปอนด์60ให้ใส่ ตรงนี้ ใส่ผักใส่เนื้อเอาเอง Thai green curry kit Thai red curry kit Thai chili holy basil ทั้งหมดอยู่ในราคาประมาณ2ปอนด์60 Thai barbecue skewer kit มีหมูปิ้งด้วยจ้า Thai chicken cashew nut noodle kit อ่ะ มีอะไรอีก นี่มีต้มยำซุป base ราคาปอนด์80นี่ก็เป็นลักซามาเรเคอรี่เอามาดูพริกแกงมัสมั่นเคอรี่2ปอนด์50 green curry red curry เรายังไม่เห็นพะแนงนะคะ ที่มี lemongrass ขายแบบนี้ด้วย lemongrass แห้ง อันนี้ก็จะเป็นโซนอาหารแขกละ อินเดีย Spice ดึงดึง ปูที่มาก Kingfisher Crab Meat Jumbo ออกมาเป็นเนื้อปูชิ้นใหญ่ๆ อยู่ในราคา2ปอนด์95นะคะ ก็น่าจะไม่มีอะไรละพาเดินดูรอบๆมาดูกาแฟบ้าง ขายเท่าไหร่เนาะ โอ้แค่เดินเข้ามาก็หอมแล้วค่ะ เพราะ